สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งปิ้งไก่ครับพี่น้องตำบักหุ่งนะครับตำถั่วเอ้ยตำบักหุ่งปูดองนะครับแล้วก็ปิ้งเครื่องในไก่ปิ้งตับไก่ไตไก่นะครับผักมีผักกาดครับแล้วก็ ผักขาดงามงามนะครับไปเห็นเมื่อวานนี้ไปตลาดกับแม่มานะครับผมมาพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิได้ไปโรงเรียนครับ มื้อนี้มันแดดครับ หาหม้องกินก็บ่ได้พี่น้องยากคักหลายหาหม้องกินก็ได้ แดดคักแดดแน่หน้าหนาวเนาะมันแดดยามมื้อเช้าเนาะ <coughs> ตำบักหุ่งเหิมแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม หอมอีกกับปูดอง มึงเนี่ย งามคัก เริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ้านผมนี่ตื่นเช้ามา ยี่สิบองศา อากาศเย็นแล้ว กระเทียม แซ่บหลาย บ่ได้กินตำบักหุ่งเป็นบ่เป็นสองอาทิตย์แล้วบ่ อื้อหือ สุดยอด แนวแซ่บ ใส่ไก่ อื้อหือ นม ลมหนาวมาแล้ว ปีนี้เขาว่าสิหนาวโดนกว่าปีที่แล้วเด้อพี่น้อง บ้านผมนี่แฮ่งสิหนาวคัก เพราะว่ามันติด อั่น จังหวัดเลยแล้วก็ภูเขามันหลาย อยากไปเบิ่งทะเลหมอกเนาะ ไปปีใดก็บ่เห็น เห็นอยู่ เห็นหลายปีที่แล้วแล้วล่ะ ไปกับพ่อกับแม่กับน้อง ประมาณหกเจ็ดปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็บ่เห็นอีกเลย มันต้องฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อเช้ามันจั่งมีหมอกหลาย แต่มื้อนี้แดดออกนี่ผมว่าอาจจะพ้อหมอกอยู่เดะนี่ เทิงภูทับเบิก จักสิคางใส่เขาเฮ็ดหยัง
เป็นมือกระทั่ง มันเรื่อง มันร้อนโลยาก ไม่ด่าว่า
อืม
โอ้เดือดครับ
จักเขาอยู่ไส
เดือดครับแพนด้าเอ้ยเดือดครับเอ้า ปากมันมันคนทำมัน เดือดมันตัวของเขาหอดเลย ไปนอนนอกคนแพนด้า มันจะสองมานอนเลย มันกูมันนอนเลยนี่ ปากก็ จักหน่อยกัน โอ้ยฮ้อนเศร้าๆสิวะ เจ็ดโมงนี่ก็แดดฮ้อนแล้ว
หึ มันเจ็ดโมงครึ่งบ่ตา
อืม เจ็ดโมงครึ่ง ไปก็ได้ผันบ่แม่น เรียกความแล้ว
มื้อนี้กินแต่เช้าครับ ฟ้าวไปโรงเรียน กินตำบักหุ่งแต่เช้า ก็บ่เช้าคักดอก ก็เวลากินข้าว สัญจรไปมายามมื้อเช้านี่ก็กินตำบักหุ่งคือกัน ข้างทางนี่แฮ่งแซ่บเด้อพี่น้อง ไปไสมาไสนี่ แม่นบ่ตำเองก็ซื้อ แต่เว้าพื้นซื้อแล้วมันง่ายเนาะ เพราะว่าเราเดินทางแหม เทิงสิเตรียมของเตรียมนั้น เมื่อย อืม อิ่มพี่น้อง อืม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในกันแล้วกันครับอ่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ